ดูแก๊งนี้นะคะ เขากำลังจะจับแมลงวัน แต่จริงๆจับตั้งนานแล้วค่ะ จับไม่ได้หรอก เห็นไหมคะ จุดดำๆอยู่ตรงสายเคเบิลนะคะ แมงวัน อ้าว แล้วก็สารเขามองอะไรของเขา พี่ไมเลิฟอยู่นอนอยู่นี่ นั่น เอาจ้องกันใหญ่เลย เอาจ้องกันใหญ่เลย เอาแล้ว เอาแล้ว ขยับแล้ว ขยับแล้ว ไปทางนี้แล้ว ไปทางนี้แล้ว ตามไหม ดำจิ๋ว ดำจิ๋ว หายไปเลยครับ ดำจิ๋ว ข้าวสารครับ หนูมองอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรอยู่ในนั้น หนูไปมองจะเข้าห้องน้ำเหรอลูก เนี่ยมาดูพี่ๆน้องๆเนี่ยเขาไล่จับแมงวันเนี่ยเหรอ หาไม่เจอกันแล้ว ดำน้อยกับดำจิ๋ว